สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีหลายๆด้วยครับ ขอเสียงชั้นเทิงแน่ชั้นเทิง บุญหัวแล้วช้างได้เป็นแฟนเก่าของอา เฮ็ดบุญว่าได้ ถึงได้โชคดีแท้นา บุญมีสำนีบอก ได้พอกันหน่อยนอนนา แต่บ่เป็นหยังต่างคนต่างยังต่างคนต่างใจ อุดรธานีขอเสียงหน่อยครับ คิดว่าเจ้าโชคดีที่สุดที่ได้เทพาบุตรเข้ามาเป็นผู้บ่าวแต่พอหูเจ้าคิดอย่างของเจ้าดึงเลือกเขาเข้าเข้ามาแทนอาย แต่ก็บ่เป็นอีหยังดอกอายสิเป็นคนที่ออกไปจากใจ เจ็บซ้ำนี้มันบอกพอสิตายหาเอาไม่ก็ได้ใหญ่ขึ้นมาจังมาพอกันดู ป้อนความหาไทย ไม่มีวันแผ่วแล้วก็ที่เอวมาแค่หัวใจเจ้าไป ไอ้ก็ให้ไปไอ้ก็บอกว่าแต่ถ้ากลับมาไอ้ก็บอกเอาบุญหัวเราเช้าได้เป็นแฟนเก่าปูนา ผู้หญิงเวลาก็อยากให้กูเป็นผู้บ่าว มันดีสำใดได้ชอบไปไปเป็นต้นเรื่องเขา ตรงสนาเท้าคุณบ่อยากรักษาไว้ มีคุณบังคับให้เป็นคนหักของกู ได้ใจก็มูและใจของกูก็ชิบหายประสาทของเราคุณการทุกอันโลลายพอมันกลับไปหาไม่ก็ได้บ่เออ โอ้วันนี้สินค้าน่ารักมากมายนะครับ อร่อยอร่อยอร่อย ทอดความทางเขา ไม่มีวันแผ่วแล้วก็อีกแล้วมาขโมยใจเจ้าไป ไอ้ก็ให้ไปไอ้ก็บอกแต่ทางละไอ้ก็บ่เอา กูบ่เอา คุณหัวเราสาวได้เป็นแฟนเจ้าผู้นา ผู้ยิ่งเป็นล้านก็อยากให้กูเป็นผู้บ่าวมันดีสมใดได้เจ้าได้ไปกันก็เดินทางส่งยิ้มหาทางคุณบ่อยากรักษาไว้ มีบุญบังคับให้เป็นคนหักของกู ด้วยใจก็มูและใจของกูก็ชิบหายประสาทของเก่ามันก็จนมันโตลายบ่ต้องกลับไปหาเอาไม่ก็ได้บ่เงิน คุณหัวเราเช้าได้เป็นแฟนเราดูนา ผู้ยิ่งเป็นลักก็อยากให้กูเป็นผู้บ้า มันดีสุดใจได้ชอบที่ไปเป็นคนเดินทางส่งยิ้มหาทางคุณก็อยากรักษาไว้ มีผู้บังคับให้เป็นคนหักของกู ด้วยใจก็รู้และใจของกูก็ชิบหายประสาทของเราคุณแก่จนทันโลลาย บ่ต้องกลับไปหาเอาไม่ก็ได้บ่เงินบ่เงินบ่เงิน บ่เงิน บ่เงินดอกว่าเจ้าสิไปทางใด เอาที่เจ้าสะดวกใจเชิญเลยตามสบายอายบ่แม่นผู้บ่าวเจ้าแล้วเจ้าบ่แม่นผู้สาวอายโปรดจำเอาไว้ว่าอายบ่เงิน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  ผ่านไปกับผลงานเพลง ผลงานเพลงอะไรฮะเมื่อกี้นี้มีคนเคยฟังไหมฮะ อะไรนะ บุญหัวแล้วเท้า ออกมาแล้วไม่ดังครับก็เลยไม่ค่อยมีคนฟังเท่าไหร่นะครับผมไม่ค่อยออกเพลงครับเพลงผมไม่ดังผมออกแต่ข่าวข่าวผมดังมากๆ ไหนใครดูข่าวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทุกวันขอเสียง นี่แหละครับคนไทยไม่ค่อยชอบดูอะไรที่ happy มีความสุขชอบดูอะไรที่มันเครียดดูแล้วมันปวดหัว เออดูแล้วแบบว่าความดันเบาหวานขึ้นสังเกตจากท่านผู้ชมวันนี้หน้าเวทีน่าจะมากกว่าเมืองอุดรธานีตั้งแต่ก่อตั้งมานะฮะ วันนี้ดีใจมากครับผมมางานอร่อยนะครับเป็นน้องอร่อยอีหลี Food Festival มหกรรมความอร่อยพร้อมเสิร์ฟวันนี้ได้ทานอะไรหรือยังครับได้ทานอะไรบ้างหรือยัง กินบ้างนะครับอุดหนุนทางเซ็นทรัลบ้างนะครับเพราะว่าค่าแอร์ก็แพงอยู่นะครับทักทายพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านแล้วก็ลูกค้าที่เดินอยู่ในงานนะครับวันนี้อาหารของเราเยอะแยะมากมายพี่น้องทั้งอาหารใต้อาหารใต้ผสมอาหารอีสานนะครับผมเป็น festival งานอาหารนี้ขึ้นมาบอกแล้วเป็นงานที่ดีมากๆพี่แซกพี่แซกไปแล้วเล่นไปแล้วใช่ไหมฮะวันสองสามวันก่อนนะครับผมอันนี้น้องโซมาเองน้องน้องแซกไปแล้วเหลือน้องโซสั่งสามจะตกลงมาเด้อ เอา สั้นสองข้างหลังน้ำ หันเบิ้งในเรื่องครับลิ้นมันหนามันสิเหยียบขากันได้พี่อุ้ยเฮ้ยใครนะ ไม่รู้จักเหมือนกัน วันนี้ดีใจมากครับผมมาครั้งที่สองแล้วเซ็นทรัลนะครับผมมาแสดงครั้งแรกฝั่งนู้นเนาะนะครับผมวันนี้ก็มาในนาม ร้านข้าวเกรียบนะฮะโอ้ข้าวเกรียบเห็ดหอมนายก่อ ขอ กราบขอบคุณ ร้านข้าวเกรียบเห็ดหอมนายเกาะนะครับผมอ่ะอีกหนึ่งผลงานเพลงเพื่อชีวิตของหลายๆคนโอ้ยหิวเข่าบันนี้หอมบันนี้ แพ้ก็เลยติดเข่าเศร้าอยู่มาจากไต้หวันเมื่อคืนนี้ครับพี่น้องไปงานไปการไปธุระมาหอดมือเศร้านี่ก็เดินทางมาหม่องนี่เลยนะครับผมอ่ะหนึ่งผลงานเพลงยั่วๆซึ้งๆซาซา เห็นข่อยร้องเพลงซาข่อยบ่ได้อกหักเด้อ ร้องเพลงนี่เป็นตีเส นึกว่าสีร้องแต่เพลงอันสิ้นสุดกันที ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน เท่านี้ก็เอาแม่คือหัวคุณน่ะถือกิ้งพันมาเพลงนี่เนาะ เมื่อกี้นี่จะร้องเพลงอย่างหรอกคุณมาฟังนั่นดอกเพลงยังสี่พันมา เอาแม่เขาลองในห่างเขาก็งดหมอลำในสักหน่อยเขาก็ขอห่างเขายังเนาะแต่ว่าปัจจุบันเขาก็ฟังหมอลำเมื่อเวลาเอาฝากเรื่องในปลา น้ำผู้ใดได้กินได้ปะนี่ขอบพระคุณนะครับขอกินน้ำจะข้ามก่อนอันขนาดฟังเพลงบนวันนี่ต้องไปฟังศิลปินตัวเกี่ยวมิวสิกขนาดฟังคนปากประแดกต้องมาฟังคุยบ้านฟินแลนด์ กินน้ำได้หลายเดือนดื่มไปล่า เพราะว่าลองเพลงได้หน่อยแห้งแน่ ตั้งสี่แล้วเขาว่าเบิ้งคอนเสิร์ตเบิ้งศิลปินปิดก็ลองเข้ามา แม่หอมมาด้วยแม่ กล่องไหนนี่ อ่า เอาลูกขึ้นเด้อยังไงหลังเลย คนขี่ทางเด้อ อ่า อีกหนึ่งผลงานเพลงเข้ามาฝากพี่น้องทางอุดรธานีในฐานะพี่น้องฟินแลนด์ก็เป็นลูกหลานชาวเมืองอุดรธานีแต่ปัจจุบันนะครับผมค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกก็นะครับผมไปอยู่ขอนแก่นแล้วแต่ว่าไก่ย่างไปมากไปเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่กับพี่น้องฝากกันเด้อฟินแลนด์คาเฟ่สาขาอุดรพี่น้องอย่าไปพ่อเพื่อนที่แลนด์กับไปโลดนะครับผมพอเฉพาะตอนไปมาท่านก็เห็นแสดงว่าไปบ่มากนะครับผม ว้าว สีเทาเลยเหรอเนี่ย เหมือนหน้าพี่บ้านฟินแลนด์เลยสี ขอบคุณนะครับอายุดีไม่แห้งอายุเด่นครึ่งครึ่งเด้อ พี่โอเคเขาเป็นคนไทยไม่อย่างไทยไทยกันกะเพราะต้องให้มันดอกเนาะเลยเนาะ อืม อามาพี่พี่เป็นบอลเด็กไทยลูกข้างบอลนี่ อันหนึ่งผลงานเพลงนะครับผมผลงานเพลงไก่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 